ก็เป็นการ ปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมก็เป็นงานของพวกเรา งานกรรมฐาน งานการที่เราจะ ฝึกให้ต่อเนื่องให้เป็นลูกโซ่ การฝึกให้ต่อเนื่องคือ การ เคลื่อนไหวแล้วกำหนดรู้ เรียกว่ากำหนด สติก็เพื่อให้ <coughs> เกิดความ ต่อกันเป็นลูกโซ่ ถ้าเราไม่ทำในรูปแบบไม่ทำใน การเคลื่อนไหวแล้วมันจะไม่เป็นลูกโซ่ บางทีมันไม่ต่อเนื่อง แต่ถ้าเป็นลำดับของการ ทำในรูปแบบ เช่นการเดินจงกรมหรือการสร้างจังหวะ มันจะได้ระดับต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ เหมือนกับเป็นการ สอดคล้องติดต่อกัน ก็เหมือนกับโซ่นี่นะมันก็ เป็นข้อเป็น วงเป็นวงต่อกัน ถ้าเราจะกำหนดด้วยวิธีอย่างอื่น เช่นกำหนดกับการดูโดยตรง กำหนดกับการ ทำงานหรือกำหนดกับการ ไม่อยู่ในรูปแบบมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันไม่ต่อเนื่อง บางทีมันอาจจะได้ เป็นวงเป็นโซ่คล้องเดียวแล้วก็ห่างกัน ขาดกันบางทีก็ อาจจะไม่ติดต่อกันไม่ผูกต่อไม่เชื่อมต่อ ไม่ เป็นการสอดรับ ในการที่จะติดต่อกันได้ ฉะนั้นรูปแบบนี้ก็สำคัญ การเดินการสร้างจังหวะการ พลิกมือคว่ำมือกำมือเหยียดมือ การ กำหนดอยู่กับร่างกาย อยู่กับ การที่เราเคลื่อนไหว ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยนะก็เป็นความสำคัญ เราจึงมีการปฏิบัติอยู่เสมอ ก็เรียกว่า เป็นผล ที่จะได้ ติดต่อกัน แล้วก็เป็นผลที่จะได้ เกิดความ ตัดวงจรของความหลง ความหลงก็จะเป็นลักษณะ ที่มันขาดที่มันไม่ต่อกันที่มันไม่ ยาวเกินไปที่มันไม่ ไป ครอบงำจิตเรามากเกินไป เพราะมีตัวตัด มีตัว ที่จะ เปลี่ยนจากความหลงมาเป็นความรู้ มันก็คือตัวรู้สึกหรือตัว ปฏิบัติเนี่ยนะมันจะเป็นตัวเปลี่ยน หรือเป็นตัวตัด ไม่ให้วงจรของความหลงมัน ติดต่อกันเป็นเส้นสายหรือเป็นระดับการ ที่จะรบกวนจิตเรามาก แม้ว่ามันจะยังไม่เข้มแข็ง แม้ว่าสติเรายังไม่ชัดเจนมากหรือยังไม่ ต่อเนื่องกันมากแต่มันก็รบกวนตัวหลง มันก็ไปตัด ไป ลดทอนไป ทำให้ตัวหลงมันขาดช่วงเหมือนกัน จึงต้องอาศัยการปฏิบัติความเพียรอยู่เสมอ ในการปฏิบัติ เพราะว่า เราต้องการของจริง ต้องการของจริงคือความเป็นจริงนั่นนะ เราจึงมีการปฏิบัติเพราะ ของจริงหรือความจริงที่มันจะเกิด ที่มันจะเป็นสิ่งซึ่งเกิด กับจิตใจของเราได้มันก็ต้องมีการ ปฏิบัติ หรือการที่จะ ทำให้ติดต่อกันสม่ำเสมอ เป็นลูกโซ่เนี่ย มันจะไปตัดไป ทอนไปลดความหลงให้สั้นเข้า บางทีมันก็ เรียกว่าอยู่กับใจเรามานาน ตัวหลงตัวที่มันครองพื้นที่มานาน มันก็เลยกลายเป็นนั้นว่า เกิดเส้นทางที่มันคุ้นเคย เกิดเส้นทางที่มันเคยเที่ยวเคย วิ่งเคยไปมันก็ไปตามทางเก่า พอเรามีตัวรู้เกิดขึ้นมันก็ไปตัด วงจร หรือไปสะดุดหรือไป เปลี่ยนทิศทางของความคุ้นเคย ก็จะทำให้เรา เกิดเพิ่มสติสมาธิปัญญาขึ้นนะ จากการที่เราหลงยาวๆหลงมากๆแต่ความที่เรา หลงมานานมันเป็น เขาเรียกว่า มันก็มีตัว ตัวภายในด้วยนะเขาเรียกว่าพยามารมันมีหลายตัว พยามารมัจจุมารขันธมาร พวกเทวบุตรมารพวกที่มันมีทั้งภายนอกภายใน ก็เรียกพยามาร ความติดความยึดความ คุ้นเคยความ ที่มันเคยเที่ยวก็มีส่วน หนึ่งก็คือความเกิดเฉพาะ เกิดความเป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติมันก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องมีอาการที่มันเกิด มีเวทนานะ เวทนามันเกิดเช่นมัน หิวมันร้อนมันหนาวมัน อึดอัดขัดเคือง มันเกิดสิ่งที่มันมาปรุงแต่งจิตอีกนะ นอกจากมันจะเกิดจากภายใน มันยังเกิดจากความคิดเกิดจาก สิ่งที่เราปรุงแต่งนี่นะครับเป็นส่วนมาประกอบกัน ก็โดย หลายส่วนที่มันเคย หลงเคยครอบงำจิตเรา ทั้งความเป็นอดีตทั้งความจำทั้ง ความเป็นสังขารคือความคิดปรุงแต่ง แล้วก็ทั้งสิ่งที่เป็นทางด้านธรรมชาติของร่างกาย ร่างกายมันก็มีแปรปรวนมี สิ่งที่มันฟูแฟบสิ่งที่มัน เกิด เมื่อ มันเป็นธรรมชาติมันก็ต้องมีเป็นเรื่องของเวทนา เวทนาก็เป็นสุขเป็นทุกข์ เป็นความดิ้นรนความ สับสนความลังเล หรือสิ่งที่มันปรุงแต่งจิตหรือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติ ของธรรมชาติ ธรรมชาติของคนก็มี สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยนะ ฉะนั้นเราก็เลยว่า มันต้องมากับสติ ถ้าเราฝึกสติบ่อยๆมันก็ ถ้าสติมันเข้มแข็งมันก็จะต่อรอง หรือมันก็จะมีพลัง หรือมีความที่จะ มีความเข้มแข็งหรือ มีความฉลาดหรือมีอำนาจ มันเอาชนะ สัญชาตญาณเอาชนะ สิ่งที่มันติดมา กับรูปกับนามในส่วนที่มันเป็นสังขาร ส่วนที่มันปรุงแต่งหรือส่วนที่มันเป็น ธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณเพิ่ง ก็เอาสตินี่เราเป็นที่ตั้ง ถ้าเรารู้สึกถ้าเราอยู่กับความรู้ตัว ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันถ้าเรา สัมผัสอยู่กับความ รู้สึกในแต่ละขณะได้มันก็จะเป็นลักษณะที่มันมีพลัง ไปให้ตัวต่างๆลดน้อยลงก็เรียกว่า ไปแย่งสัดส่วนของตัวต่างๆเช่นความโกรธความหงุดหงิดแต่ก่อนมันเคยโกรธมาก พอมันมีตัวรู้สึกตัวหรือตัวสติเกิดขึ้นมันอาจจะเหลือ ครึ่งหนึ่งหรือเหลือไม่มาก ตัวต่างๆก็เหมือนกัน มันมาแล้วเราก็ได้ธรรมชาติที่มันเกิดแล้วก็ไปกับธรรมชาติ พอเรามามีสติสติมันก็จะเป็นตัวกั้นหรือตัวดึง จิตเรากลับคืนหรือเป็นตัวไถ่ถอน บางทีตัวนั้นมันจะจืดจาง บางทีตัวนั้นมันจะสลายไป บางทีมันก็มี การเข้าไม่ถึงจิตเพราะว่าจิตมันไม่ไปยินดีไม่ไปรับ เขาเรียกมันรู้จักปฏิเสธนะ หรือว่ามันรู้จักเส้นทางรู้จัก การมาของความ เขาเรียกว่า ของกิเลสตัณหาอุปทาน มันก็มาได้ เพียงแต่ว่าเรารู้ทัน ทีนี้การรู้ทันมันก็ประกอบไปด้วยรู้สึกตัวบ้าง รู้ทันตามความเป็นจริงบ้างรู้ตาม เหตุที่เป็นประสบการณ์บ้าง มันก็จะรวบรวมมาเป็นพุทธะ <coughs> เป็นฝ่ายพุทธะ แต่ก่อนมันอยู่กับฝ่ายหลง ฝ่ายพยามาร ขันธมารพวกปวดขาปวดหลังปวดเอว พวกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรขันธมาร เทวบุตรมารก็ติดสะดวกสบาย มีน้ำชากาแฟมีที่หลับที่นอนมี พัดลมมี เครื่องดูเครื่องชมต่างๆยุคปัจจุบันนะ เป็นเทวดาเลยนะเทวบุตรเทวบุตรมาร คือติดความเพลิดเพลินติดความ หลงไหลติดความพอใจ ก็เป็นเทวบุตรมาร พวกมัจจุมารก็พวก ที่มันปวดที่มันเมื่อยที่มันร้อนที่มันหนาวที่มัน หิวพวกนั้น มันเป็นมัจจุหรือเป็นสิ่งที่เกิดมากับ ร่างกายกับ ธรรมชาติ ถ้าเราไหลหวั่นไหว ไหลไปกับมันก็ไป ฉะนั้นพวกพยามารมันมีหลายตัวเหมือนกัน มันก็ทำให้เราเกิดความ ต้องต่อสู้นั่นนะถ้าเราไม่เข้มแข็งสู้ไม่ได้ เพราะว่า ใจของเรามันก็ อยู่กับ พวกพยามารมาก่อน มันอยู่กันมานาน มันก็มีความผูกพันกัน ทีนี้พอเราจะไถ่ถอนเอาจิตเราออกมันก็ไม่อยากออก มันก็อยากอยู่แบบนั้นมัน เป็นความคุ้นเคยหรือมันเป็น สิ่งที่มัน ติดมันยึดเหมือนกันมันติดยึดได้ บางอย่างมีโทษแต่เรากลับเห็นว่ามันไม่เป็นโทษหรือกลับเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ มันก็ทำให้มันเกิดสิ่งที่มัน มีความ จะเรียกว่าเห็น สัมมาทิฏฐิคือความเห็นนั่นนะ ถ้าเราเห็นถูกก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าเราเห็นผิดก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือการเห็นที่มันไม่เป็นไปตาม การที่จะไถ่ถอนจิต ก็เรียกมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นชอบ เห็นในสิ่งที่มันจะเป็นไป กับสติสมาธิปัญญาเห็นในทาง ที่มันจะ มีพลังในการที่จะไม่ตกเป็น ทาสหรือไม่ตกอยู่การอยู่ในอำนาจ ของความหลง ก็เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ฉะนั้นเรา ปฏิบัติธรรมมันก็เลยมี คู่กรณี ที่มันเป็นความหลงมาก่อน โดยธรรมชาติของคนแล้วมันต้องอยู่กับความหลงมาก่อน หลงยึดหลงติดหลงคล้องหลง ไปใน สิ่งต่างๆมากมายนะ ต่อมาเราได้ปฏิบัติ มันก็จะเปลี่ยนจากหลงมาเป็นรู้ แล้วตัวรู้ก็จะมีพลัง เหมือนกับว่าเป็นธรรมมากกว่า หรือมี ความที่จะ ทำให้จิตสงบเพื่อไม่จิต ไม่วุ่นวาย ถ้าเราเลือกได้หรือถ้าเรามีปัญญา เราก็จะเรียกว่าฝ่ายตัวรู้ แต่ถ้าปัญญาเรายังไม่มาก เราก็จะไป อยู่กับความหลง หลงมันเป็นใหญ่ หลงมันครอบงำจิตเรามานาน ความหลงก็คือความไม่รู้สึกตัวนะ ถ้าเรารู้สึกตัวนี่คือตัวรู้เป็นกลุ่มของตัวรู้ รู้จากความรู้สึกก็จะไปเป็นกลุ่มของ จิตใจที่มัน มีความมองเป็นสัมมาทิฏฐิ ก็จะเป็นลักษณะจิตที่มี สัมมาทิฏฐิคือความเห็น เพื่อเป็นธรรมออกจากทุกข์ จึงต้องอาศัยการมี การปฏิบัติ แต่พูดเรื่อง หลักของพวกเราก็คือการปฏิบัติ ส่วนเรื่องความรู้ความจำความ อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ติดอยู่กับตัวเรามานาน มันก็ แตกต่างกันโดยสิ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวของเรา เป็นธรรมชาติของเรา แต่ส่วนที่มันแก้ไขได้ก็คืออุปทาน เพราะว่าความทุกข์ใน ทางพุทธศาสนาท่านจะ ถือว่ามีสามระดับมีทุกข์ไตรลักษณ์ มีทุกขเวทนา แล้วก็มีทุกข์อุปทาน ถ้าเป็นทุกข์ไตรลักษณ์ก็คือมันเป็น ธรรมชาติที่มันเกิดที่มัน เปลี่ยนแปลงที่มัน เป็นไปตามระบบกลไกของธรรมชาติก็เรียกไตรลักษณ์ เช่นความแก่ความชราความ ปวดความเมื่อยความ ร้อนความหนาวที่มันเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นเวทนาทุกขเวทนาก็มีเช่นความหิว ความหิวหรือความ ที่มันเป็น อาการของกายอาการของจิตเรา มันก็เป็นเวทนา เวทนาคือมันต้องนั่งนานๆมันปวดมันเมื่อย จากแดดมันร้อนขณะทุกขเวทนา แต่เราก็แก้ได้ด้วยการเปลี่ยน ด้วยการบรรเทาหรือด้วยการที่เราจะ มีการแก้โดยธรรมชาตินะ นั่งนานแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นการยืดแข้งยืดขา หรือว่าทำงานมากก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็พัก มันเวทนามันเกิดได้ เขาเรียกบรรเทาให้มันเปลี่ยนให้มันน้อยลง แต่ทุกอุปทาน ทุกอย่างที่สามก็เรียกทุกอุปทานคือความ หลงคือความยึดคือความ ไปสำคัญมั่นหมายไป เป็น มิจฉาทิฏฐิคือเห็นสิ่งที่มัน เป็นตัวเหตุปัจจัยแต่เราไป ยึดเราไปคล้องเราไป ติดหรือเราไป ไหลไปกับสิ่งต่างๆพวก แล้วอุปทานอันนี้ก็พอเรามาปฏิบัติเราแก้ไข คือเอาหลงเอาตัวรู้ ใส่เข้าไป พอมันมีตัวหลงเราก็เอาตัวรู้ใส่เข้าไป ในที่สุดก็เลยกลายเป็นรู้เกิดตัวรู้นี่รู้แบบ มีปัญญาด้วยนะ คือปัญญามันก็เกิดเพราะสิ่งที่มันสอนเรา ธรรมชาติมันสอน ธรรมชาติมันบอกว่า สิ่งไหนสิ่งที่เป็นจำเป็นสิ่งไหนเป็นส่วนเกิน สิ่งไหนเป็นสิ่งที่จะปรุงแต่งจิต เป็นอุปทานธรรมชาติมันก็บอก เราปฏิบัติเรารู้สึกตัวแต่มันก็มีธรรมชาติ ของการรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แจ้ แต่มันก็ต้องมีใฝ่ดีนะ แค่ละจิตรักดีจิตชอบดีจิตใฝ่ดี เป็นผู้มีปัญญาควรก่อสร้าง ศรัทธาศีลความ เลื่อมใสความเห็นธรรม เห็นธรรมให้เนืองๆคำว่าเห็นธรรมให้เนืองๆก็คือ เห็นกายเห็นใจเราเนี่ยเห็นความรู้สึกเห็นอาการที่มันเกิด แต่ว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ในที่นั้นๆหรือเป็นการ เห็นธรรมให้ต่อเนื่อง มีศรัทธามีศีล มีความเพียร แล้วก็ทำความเห็น ให้เป็นธรรมพวกนี้ก็เรียกว่าเป็นสัจธรรม ฉะนั้นเราก็คงจะได้ปฏิบัติกันใน แต่ละวันก็เพื่อความต่อเนื่องนะ เพื่อให้เราได้ทำงานด้านจิต ก็เรียกว่าเป็นงาน พัฒนาจิตหรือเป็นงานเอาจิต ออกจากความหลงเขาเรียกว่าหลุดพ้นเลย ภาษาเราเรียกว่าจิตหลุดพ้น คือมันพ้นไปจากข้าศึก อริแปลว่าข้าศึกยะก็แปลว่าพ้นไป ดังนั้นถ้าจิตเราพ้นไปจากข้าศึก คือความหลงคือความ ยึดมั่นถือมั่นคือความมีอุปทาน หรือความ ที่เรา ไม่รู้ทันเขาเรียกว่าความหลง อวิชชา พวกนี้ ฉะนั้นเราก็เอาสติเป็นที่ตั้ง ส่วนปัญญาเมื่อมีสติแล้วมันก็มีปัญญา เพราะสติมันมาก่อน ส่วนตัวปัญญาตัว สมาธิที่มันจะตามมาก็ มาติดต่อกันนะเรียกว่าตามกันมาเป็นระบบเป็นเส้นทางเป็น ขบวนเป็นเส้นสาย เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ ครับเป็นธรรมะ ต่อไปเราก็คงปฏิบัติกันตาม โอกาส กิเลสตัณหา อุปทานกรรมวิบาก มันก็จะเป็นลักษณะรู้ลึก เข้าไปสู่การ ที่จะนำมา เป็นการดำเนินชีวิตอยู่ ในแต่ละขณะในแต่ละช่วง ก็จึงเรียกว่าอานิสงส์ ของการปฏิบัติ มันจะสูงเลยนะการปฏิบัติธรรม ในสายสติปัฏฐานสี่ หรือการที่เราเจริญสตินะ มันจะไปสู่ปัญญาญาณ คือรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แจ้ง ในสิ่งที่จะ มาเข้าเกี่ยวข้องกับจิตเลย ขนาดความคิดที่มันคิดปรุงเนี่ยมันยังรู้ทัน จะคิดอะไรจะหยุดยังไง จะ ให้จิต ให้ความคิดให้อารมณ์เกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง แค่แรกเป็นปัญญาที่มันอยู่ใน ภายในหรืออยู่ใน ขั้น ที่ เป็นความละเอียดนะ เพราะมีสติ ก็จึงทำให้เกิดมีสมาธิ มีสมาธิก็ทำให้เกิดปัญญา ก็เป็นหลักของการปฏิบัติ ฉะนั้นเราก็คงจะได้ปฏิบัติกัน